อ่ะ พี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องพี่น้องครับเดี๋ยวปลาใสก่อนเลยครับพี่น้อง ปลาใสก่อนเลยพ่อ หลังจากปลาใสมีเวลาเต็มที่ในการถ่ายรูปครับพี่น้อง ต่อเวลา คุณพิธาได้ขึ้นเวทีปราศัยนะครับเดี๋ยวทักทายพี่น้องกันน้อยเราขึ้นเวทีครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากปราศัยแล้วพี่น้องมีเวลาหลาย ทางครับ ทางจะรอ หักที่ไหนครับหักพิธา เลือกเบอร์สองหักพิธาเลือกเบอร์ เพื่อให้พรรคประชาชน เขาได้พิสูจน์ผลงานเพื่อพิธาจะมาช่วยนะครับเอานโยบายดีๆที่หาเสียงไว้ นะครับทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยเอาเสียง ไปแล้ว
เอาว่าไงครับทุกคน นี่ครั้งแรกเขาให้มาปราศัยไม่มีไมโครโฟนเนี่ย ขอบคุณมากนะครับ พี่โน้ตหลายๆเหมือนกันโอเคแป๊บหนึ่งนะ โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากอ้าวไหนขอเสียงคนอุบลตบมือดังๆยาวๆให้นายกคนต่อไปของพี่น้องนายกน้อยหน่อยแล้วสู้ๆนะป้าหน่อย เป็นนายกน้อย ที่จะมาเป็นนายกอบจ ให้กับคนตัวเล็กตัวน้อย เขาบอกมาว่า ผู้ช่วยหาเสียงทำตัวดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ใช่ช่วยหาเสียงแล้ว ผมบอกมาทั้งทีต้องให้มาเยี่ยมถิ่นที่นี่หน่อยตลาดพุ่มพวงของแก แสดงให้เห็น ว่าพรรคประชาชน เลือกคนที่เป็นคนที่เป็นตัวแทนของพ่อค้าแม่ขายคนตัวเล็กตัวน้อยเป็นนายกน้อยที่ทำงานเพื่อคนตัวเล็กตัวน้อยไม่ใช่นายทุนอย่างแน่นอนครับพี่น้องปนม ผมเลยลงมา ช่วยตามหาชัยชนะให้กับหมายเลขสอง เลือกตั้งครั้งนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เนื่องจากนายกคนเก่า ลาออกไปก่อน เลยจำเป็นต้องมีการเลือกตั้งนายกอบจหนึ่งวัน